ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เย่าเนาะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขกับแม่เย่า ผมยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีแห้งครับงวดนี้ เพิ่นก็ถือเลขมาติดต่อกัน3-4งวดแล้วล่ะครับผม ถือ2ตัวแน่3ตัวแน่เนาะครับเนาะ งวดไฟล่าสุดว่าหันกะ08กับ30เนาะครับเนาะถืออยู่เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งเพิ่นครับท่านผู้ชม มอเตอร์ไซค์ซาเล้งของคุณแม่เนาะครับเนาะ แต่บ่าวแอมเราทงกับสิพามาเบิ่งทะเบียนรถ มอไซค์ซาเล้งของแม่เย่าก่อนนะครับเนาะว่าเป็นตัวใด บ่าวแอมได้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชม อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อครับเด้อมื้อนี้ ก็เดินทางมาไกลเนาะครับอยู่กาฬสินธุ์ มาเบิ่งตัวเลขกันครับ อ๋อเสียงมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ทะเบียนรถ ของแม่เยาเนาะครับเนาะ 830 830แต่เพิ่นถือทั้งศูนย์ เพิ่นถือ30แล้วก็08ครับท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิไปถาม คุณแม่เยาว่า งวดนี้ฝันเป็นตัวใดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเลยเด้อครับเด้อ ไปรับชมกันครับ
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับ
ค่ะ
เห็นแล้วครับเจ้าของรถซาเล้ง830ครับงวดที่ผ่านมาเนาะคือสิมีโชคมีดวงเนาะครับทั้งงวดที่ผ่านมาเนาะ
กับพ่อได้ใส่อยู่จ้ะ
เอามันจะมาถามมึงว่างวดนี้เป็นจังไดเนาะมีแนวทางให้ FC แฟนช่องเพิ่นบ่นอครับผม
ก็มีอยู่จ้ะอัน ก็ได้แล้วมื้อนั้นฝันเห็นผู้หญิงแม่จ้ะเลขออกแล้วก็เลยมาฝันเห็นผู้หญิงอัน ผู้หญิงมาฝาท่อนลางแม่จ้ะ ท่อนลาง
เปื่อยท่อนล่าง
เปลือยท่อนลางแม่จ้ะผู้หญิงผู้งามงาม
ค่ะ
บัดที่นี่ก็เลยยามมื้อเช้ามากก็แม่ก็เลยมาตีใส่เลขเนาะ ก็เลยมาว่าอั่นผู้หญิงนี่มันสิเป็น14แม่จ้ะ
อ๋อเพราะว่าผู้หญิงมีน้ำซีเลยนะครับเนาะ
จ้ะ ก็เลยมัก14กับ45กับ49นี่แหละจ้ะ
โอ้ยได้ยินแต่ 4 5 4 9ที่ไปมองใด
มัก มักซ้ำนี่แหละจ้ะมักเลข
14 45 49นะคะ
จ้ะ จ้ะ
รู้จักบ่ครับผู้หญิงที่เพิ่นมาเปลือยหาเฮาเห็นนั่น
บ่ฮู้จักค่ะ
โอ้บ่ฮู้
ค่ะบ่เคยเห็นหน้าเขาจักเทื่อแต่ว่าผู้งามงามคือจังสิแม่นดาพวกดารานี่ล่ะ
แต่เฮาเพียงแต่เฮาบ่รู้จักเนาะ
จ้ะ
ครับผมอยากรู้จัก งวดที่ผ่านมานี่ฝันเกี่ยวบ่ครับ830นี่
งวดที่ผ่านมาก็ฝันอยู่จ้ะแต่ว่าอั่นฝันว่าขี่ไปจักขี่ไปอีหยังหรอกพาไปปีนแหมจ้ะ
โอ้เขาไปปีน เห็นบ่เลขมันเลขทะเบียนบ่ได้ตรงอยู่แล้วเห็นบ่เลขขี่รถปีนคันผู้ใดปีนไปปีนมาถูกสามตัวเลยเนาะพ่อเองเนาะ
อ๋อถูกสามตัวดิเพราะว่ามันพลิกกลับเนาะ
แม่น
ครับครับครับ
830ก็มาเป็น308จังซี่เรียงกันไปเนาะ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าเจ้าของเพิ่นสิมีโชคมีดวงหลายเติบอยู่งวดที่ผ่านมาเนาะ เอาผู้ใดสิถามจังไดแหน่เอาเว้าเบิ่งว่าแอม
ครับผม งวดนี้ฝันว่า ผู้หญิงมาเปลือยเนาะครับเนาะ
จ้ะผู้หญิงผู้งามงาม้
โอ ครับครับ
มาเปื่อยท่อนล่างแม่จ้ะ
อืม
อืม
<laughs> บ่อยากบอก
ไม่ยิ่งคนเดียวบ่ครับ
จ้ะมีหญิงผู้เดียว
โอ้คนเดียวคนเดียว
คน หนุ่มๆอยู่ดิจ้ะบ่ทันได้เฒ่าเด้คันมันอายุก็ประมาณอีนางนี่ล่ะจ้ะ
อืมยังวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เนาะ
ประมาณ
จ้ะ
ซ้
ครับผม
แอดมินไอครับผม
ำซ้ำแอดมินไอเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืม
เพิ่นมาบอกเลขเลยบ่ครับหรือจั่งใด
บ่ได้มาบอกแต่ว่าฝัน อันพอเลขออกแล้วมันบ่จ้ะยามกลางคืนมาก็เลยมาฝันแหมจ้ะ
ครับ ครับ
ก็เลยมาฝันคันสิได้นี่ยามใดก็ฝันโลด
โอ้คันตาสิอืมครับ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 
มันสิเป็นจั่งซี้ หลังเลขออกแล้วยามกลางคืนรุ่นมานี่สิฝันคันสิได้เลขยามใดแหมจ้ะ
ครับ
โอ้สิเป็นในรูปแบบว่าฟันล่างหัวเลข
จ้า
ฟันต่องวด
จ้า
คันถ้าฝันแบบนี้มีโชคตลอด
อืม
มีจ้ะ
โอ้ครับครับฟังเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม งวดว่างหันก็ได้เต็มๆเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผม
ได้30กับอัน08ล่ะจ้ะ 308
อืมครับครับครับโอ้ก็
อืม
แสดงความดีใจนำเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
ไอ้ผู้หญิงที่เพิ่นมาหานี่เพิ่นมา หาซื่อๆบ่ได้เว้าหยังนำบ่คะมาแล้วก็ย่างไปเลยจังซี่บ่คะ
บ่อันมานี่แค่มาคุยกันคือจังสิแหมจ้ะมาเห็นคือจัง
อืมเห็นหน้ากันจังซี่บ่คะ
มายืนอยู่ตรงหน้าแหมเห็นหน้ากันนี่แต่ว่าเขาหังเปลือยมาจังซี่แหมจ้ะเปลือยคือเฮาเห็นเบิดล่ะแต่ว่าพอเห็นอันหม้องนี้คักแหมท่อนล่างนี่คัก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อื
แหม
ม
จ้ะ ก็เลยคิดว่าเลข14กับ45นี่ล่ะจ้ะ
ครับ
โอ้เปื่อยมาเลย
จ้ะ
14 45แล้วก็49
จ้ะ
มัก
ส่ำนี้ล่ะจ้ะ
14 45 แล้วก็ 49
คันแม่นเพิ่ม 3ตัวเข้าไปก็
เอาเพิ่มสามตัวครับ
มัก เลข5กับเลข6แหมจ้ะ
อืม
อืม
อ๋
<laughs>
สิ
อ
จ้ะ 514 614จังซี้แหมจ้ะ
ว่าจังได
อ๋อ
เฮาก็ซื้อเอาอั่น ยามซื้อก็ตัดซื้อเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
จ้ะ
14 614ครับแต่ว่าส่วนเลขสองตัวก็จะเป็น
จ้ะ ยามเฮาตัดจ้ะ
14เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ยามก็ตัดซื้อตัดหน้าตัดหลังท้ายเอาแหมจ้ะ
มักแฮงซ้ำงวดมึงหันบ่
มักอยู่จ้ะมัก
มักซ้ำกันแม่นบ่
จ้ะมักส่ำกันเลย
ไม่สิบ่โชคดีซ้ำเก่าบ่
บ่แน่ในอาจสิเข้าสามตัวก็ได้ได้ว่าหัวหนึงอะมันเฉียดสามตัวเด้เพิ่นให้มาสามตัวอยู่แต่ว่าจับบ่ทันถือเพิ่นบ่เข้าใจคำว่ามันปีนน่ะนะ
เนาะ แม่นอยู่ อ๋อบ่เข้าใจแต่แม่นเข้าใจว่าซาเล้งปีนก็สิโอเคอยู่เดะเนาะ
แม่น
ครับ
มาตรงๆเลย
ก็สิได้ซื้อปีนไปปีนมาก็สิถือตรงๆจังซั่นนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนมีโชคมีดวงอยู่ครับ
อืม
ถูกทั้งล่างทั้งบนเนาะเพราะว่า 30เพราะว่า30หรือว่า08ครับผมถึงบ่ได้3ตัวก็ตรงตรงๆก็จริง
จ้ะ จ้ะ มันเป็นทรงมักแห้งอยู่นั่นแหมเลขตัวนี้ ตางวดมันออก92แม่นบ่ล่ะจ้ะ92นี่ก็มักแห้งแห้งก็มาออก92กับ59แหมจ้ะ
โอ
คันยามใดมักแห้งนี่
้ เอาแสดงว่าถูกมาต้องงวดหลายงวดแล้วที่เนี่ย
สามงวดแล้ว
สามงวดแล้ว
โอ้โหย
จ้ะ
โอ้คือหวยซุ่มคักแค่นั้นนี่เนาะ
สามงวด
ครับครับผมโอ้สามงวด
ถึงว่าสามงวดจ้ะแต่ว่างวดต่อไป ก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะก็บ่ฮู้เนาะ
แต่ว่ามักแห้งบ่งวดนี้
มักอยู่จ้ะมักแห้ง14นี่ล่ะจ้ะ
อืมมักเป็น14บ่คะหลายกว่าหมู่แม่นบ่คะ
จ้ะมักแห้งตัวนี้ล่ะจ้ะ
เอาให้ถามเนี่ยกันซึ่งว่า3ตัวระหว่าง5กับ6นี่สิเอา
อืม
มักตัวหลายๆตัว
มักทั้งสองจ้ะ
โอ้มักทั้งสอง
เพราะว่าเสียวใส่ทั้งสองไหมจ้ะ
เราใส่ทั้ง514 614
จ้า จ้ะ
อ๋อ
มักซ้ำนี่ล่ะจ้ะสามตัว
ก็บ่หลายเลยเนาะ บ่หลาย
บ่หลาย
พอตัดสองตัวนี้ก็ได้แค่14เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเลขเป็น 14
ครับ บ่หลายครับเพราะว่าเลขตัวเดียวแต่ว่าเพิ่มเข้ามาคือ5กับ 6ก็เลข14คือเก่าอยู่
แม่น
นะครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
สาเหตุที่ มักเลข6นั้นนี่มาจากไสเลข6
มันเกิดมักเอาเองนั่นแหล้วจ้ะ
โอ้คือมัก อยากเอามาใส่กับ 14
<laughs> จ้ะ เกิดมักก็เลยจับใส่ไปเลย บ่อันดอกจ้ะ
แต่แม่น154จังซี่ก็สิคืออยู่เดะเนาะ
คือจ้ะ
ก็ตัวเดียวกันคือเก่า
จ้ะ1หา4 6หา4ไปจังซี่เฮาจะเอา6ใส่แหมจ้ะ
ค่ะ
จ้ะคือวนอยู่ในหันแหมจ้ะ
แสดงว่างวดนี้ ได้สามตัวพร้อม
ครับ
ได้สองตัวนำ
ครับผม
จ้ะ
ครบสูตรดิเนี่ย
ครับ
บ่แน่ใจเด้อจ้ะเป็นแนวทางเด้อจ้ะ
ลองถือนะครับถือไว้นะครับ
บ่ก็สิว่าอั่น
ถือให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแหน่เนาะครับเนาะ
บ่
เป็น
จ้ะ
แน่ใจครับแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมักแห้งคือเก่าครับ
ตัวเลข
จ้ะ
คล้ายๆเดียวงวดเดียวกันครับที่ว่าออก 92 เนาะ
ก็สามงวดจ้ะก็สามงวด
92 นั่นก็มักแห้งว่าซั่นมัก92แห้งกับว่าเพิ่นออกอีหลีครับท่านผู้ชมงวดนี้คุณน้าเพิ่นก็บอกว่ามักหลาย14ว่าซั่น
จ้ะ
แล้วก็ว่าเอาเลข3ตัวให้ก็เป็นหลักร้อยก็น่าจะเป็น514 614ครับผมเนาะ
อืม
ก็มี14 45 49บ่หลายดอกครับท่านผู้ชมถ้าเน้นๆอย่างคุณน้าเพิ่นบอกก็คือ14นะครับผมเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมท่านผู้ชมหรือว่าท่านใดจะเล่นตรงๆหรือว่าจะตัดเล่นก็บ่ว่ากันเนาะก็ให้แค่เป็นแนวทางแหละครับคุณน้าเพิ่นก็บอกอยู่แล้วครับว่าให้แค่เป็นแนวทางนะครับผมเนาะมันมีความฝันพอเที่ยงก็มาติดตามไว้ฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมเนาะ
แม่
ไปมาก็ค่อยจัด
ขอถามอีกเนี่ยค่ะคุณน้า
จ้ะ
คันแม่นว่าคุณน้าฝันแล้วเพิ่นมาบอกตัวเลขหรือว่าหยังซี้จะมีฝันมาอีกบ่ว่าได้กินได้อยากหรือว่าได้ของนั่นนะค่ะ
เออก่อนหวยจะออกจังซี่เนาะ
บ่
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันคันแม่นฝันก็ช่วงเลาะๆใกล้ๆพุ่นล่ะจ้ะ
อื
อ๋อ
ช่วงเลาะๆไอ้
ม
ไก่
ใกล้ๆมื้อสิออกแหมจ้ะ
ใกล้มื้อจะ
อ๋อไก่
คัน
ออก
มือเลขออกเนาะค่ะเนาะ
แม่นฝันอีกแหมจ้ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าฝันสมาคันเลขมันอยู่นี่สิฝันว่าได้อยากได้กินหรือว่าฝันได้สิ่งของอย่างที่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืม
ประมาณนี้เนาะ ก็คือฝันรอบเดียวแล้วก็คันแม่นฝันอีกก็จะเป็นช่วงใกล้เลขออกเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะคะท่านผู้ชม
ก็สิฝันว่าได้อันนั้นอันนี้ได้สร้อยได้แหวนได้หยังสิแม่จ้ะ
อ๋อก็
อ๋อจ้ะ
คันแม่นฝันแม่จ้ะ
สถิติยอดหลัง3งวดนี่คือ ได้มาตลอด
ได้มาตลอด
งวดนี้
ทั้งบนทั้งล่างแหม
ค่ะ
มาทั้งบนทั้งล่างตลอดเลย
จ้ะนี่คันมันเข้าอีกนี่ก็งวดที่สามจ้ะ
งวดนี้บ่
มันหลายงวดแล้วเด้ ได้มาอยู่นี่
อ๋อ
แต่งวดอัน372นี่ก็เต็มๆ
อืม
372อู้โดนเติบ
มันหลายงวดแล้วเด้จ้ะแต่ว่ามันหันบ่ใครได้อันนี้เนาะ
ค่ะ
อืมครับครับ
เพิ่นคันเพิ่นมาตามก็
ครับตะกี้บ่มีผู้มาตามให้
จ้ะคือ
พอเฮงมาก็ตามแน่บ่ตามแน่
<laughs> จ้ะ
อ่า
เอาขอถามอีกแน่ครับจักหน่อย
จ้ะ
ที่สามงวดที่ผ่านมาที่ว่าได้ที่ว่ามันเข้านั่น ตัวเลขได้คือจังมื้อนี้แล้วต่อไปนี่จะได้ฝันบ่
ก็ฝันว่าได้สร้อยได้แหวนได้หยังนั่นแหล้วจ้ะ
แต่ ว่าก็ได้ฝันนี่แม่นบ่ครับ
คันแม่นว่าอั่นตัวเลขได้ตัวเลขมาก็รอๆใกล้สิออกสิฝันได้สร้อยได้แหวนได้ลาภได้เงินได้ทองสิแม่นมีคนเอาเงินเอาหยังมาให้
อืม อ่า
เอาสิ่ง
ก็
แหมจ้ะ
เอาของมาให้วันซะ
จ้า
เลขก็สิเข้าเลยแม่นบ่
จ้า
อ๋อ
พอเที่ยงถามให้เพื่อว่าความมั่นใจนะท่านผู้ชมบางครั้งเพิ่นอาจจะฝันได้ตัวเลขแล้วอาจจะบ่ฝันเลยก็เป็นไปได้เนาะครับแต่ว่าคุณน้าเพิ่นก็บอกว่าถึงได้ตัวเลขมาแล้วถ้ามันจะเข้าอีหลีก็ต้องไปใกล้มือ
จ้า
ถ้าฝันว่าได้สิ่งได้ของนี่สิครับท่านผู้ชมก็มั่นใจไป 99.9% แล้วเนาะครับเนาะก็เพิ่นก็บอกอยู่แล้วครับว่างวดนี้มักแห้งคือกันครับผมมักแห้งคือกันเอา
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวแอมเราทงก็ขอขอบคุณ นายเย้าหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทางดีๆท่านผู้ชมนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิเขียนใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะครับ ครับผมท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงก็สิสรุปตัวเลขของแม่เย้าเนาะครับเนาะ41ครับ41นี่เพิ่นมักแห้งเด้อครับเด้อท่านผู้ชม41ครับ ตัวรองนี่ก็เป็น45 49เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่เลข3ตัวนี่ แม่เย้านี่เพิ่นมัก ทั้งสองขุมนะครับเด้อ541 641นี่แหละครับท่านผู้ชม เด่น41นี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นมักแห้งครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับ